แบงค์เขาไปข้างในดิพี่
ผมขอไม้ไหนก็ได้อะที่แบบได้ยินดูหน่อยอะได้ยิน
เอ็งไม้สามอ่ะเอ็งไม้สามอ่ะ
Easy ผมมีแต่ขัดมา
เดี๋ยว
มึงไม่ควรส้นตีนคนไปเลย
อ่ะก็เขาบอกว่าไม้เนาะ
เดี๋ยวไข่ยิงหน้าเลยไข่ยิงหน้าเลย
มึงแม่งไม่เก็ตหรอ
ผมมีไม้เท้าผมมีไม้เท้า
กูไว้ใจมึงนะไข่
กำ
กูอีกแล้ว
ไม่แต่มือผมเปียกมือผมเปียกอะมือผมเปียก
มึงกูว่าไอ้เจมว่ามันหลอนนะจริง
เจมมานี่
ดี
เอาไปเอาไปโอ้โหเฮ้ยเขาเอารุดมาเลย
ดีเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรได้บ้าง
ไม่ฝั่งเรามีแค่นี้หรอ
ใช่
แค่นี้แหละแค่นี้แหละชิว
แค่นี้แต่ตึงนะเขาแค่นี้แต่ตึงนะเขา
กูไม่จีบน้องสาว มึงปากดีมึงกูไม่จีบนะ
เอาพี่โทษผมขอโทษพี่โทษ
เดี๋ยวไข่ไม้แรกเลยถอยมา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 ไข่
ครับผม
สู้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 เจมเป่ากระถายไข่ดิเจม
เมียงปลาเชงกบรุยเอาตารางไง กามอขนาด
ฮัลโหลนี่เริ่มเลยเหรออะไรเนี่ยกลัวนั่นน่ะ
เดี๋ยวผมนับให้หนึ่ง
มามึงมา
สองสามไข่สู้
ได้ไม้ท้ายนะ
เอาเราเรียงแถวกันนะแล้วใครจะ
จากวันนี้
ไม้แรกไม้สองทดไม้สาม
ลุงปันไปลำไป
ไม้ห้าของไข่อย่าวิ่งเยอะเดี๋ยววิ่งหมดไข่
ดูดิดูเขาวิ่งดิคือแบบอีกฝั่งนึงแบบไม่วิ่งอ่ะแบบว่ากูชิวกูไหวชิว
ไอ้แก่เข่ากูไอ้แก่เข่ากูของจริง
ใช่
เข่าไข่
โบน้องกากไม่ว่าจะขอให้มีกำลังสู้
บ่นให้แรงหนาวอะ
ไข่ออกไปสวัสดีครับเถา
ไปแล้วผมลุงไข่
เด็กเอ็นมีเด็กเอ็นยืนเชียร์สักคนนี่แบบกำลังใจเยอะเลย
อ่ะเอ็มไปแล้วฮะโอ้ใครเขาเอาลิงมาปล่อยวัดเนี่ย
เอามาให้ตายไข่
โอ้ลุงไข่กูเฮียเลือดเขาไม่ลดเลือดเราก็ไม่ลดเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเย็ด
เฮ้ยไข่กูมาว่ะ
เอ้ยเฮียกล่องเขาเหลือครึ่ง
โคตรเบื่อครับ
ไอ้ลำโดนด้วย
เทลุงไข่อย่างตึง
เอ้ยไปไกลไปไกลเอา
ปล่อยเขานั่งเหมือนนะ
น่ากลัวป่ะ
เออเนี่ยลีกเนี่ยหัวหน้าผมบอกเนี่ย ฮัลโหลครับไปดูมุมอื่นด้วยนะครับไม่งั้นตายนะ อ้าวไออาร์แม่งเล่นของนะ
ปรับภาพสูงสุด
เอาหมัดไฟ
เดี๋ยวเสกรถหัวผมอีก
เออ นี่ลุงไข่กูนี่แม่งบันดาลใจตัวน้อย
เจอคาถายีกา
แซ่บเลย เป็นตะแซ่บทันอ้าว เป็นตะแซ่บทันอ้าวลุงเฮ้ยโอ้โห ลุงเอาทรงเย็ด
พี่เอามา
เป็นตะแซ่บทันอ้าว
กันเพื่อน เคย
เยอะมากเนี่ย ยี่เย็ดเลื่อนลุงไข่กูเพิ่งลดนะเนี่ย
กล่องทั้งหมดแล้ว
เอ้มาน้ำหมดอันนี้ไม่เอา นี่อุ้ยเอา อย่าลุงไข่กูเหี้ยตัวตึงมหานคร
ไม่มีเกาะก็อยู่ได้ทำไมอ่ะไม่มีเกาะก็อยู่ได้
คิดเอาดิกว่า10จะขนาดไหนอ่ะ ผมมือสองใช่ปะ
ใครจะเฉใครจะเหลืองนี่ชมว่าเหลืองเหรอไข่
ก็อยากชม
ไอ้ลุงไข่เขาบอกว่าเวลาแบบเขาเล่นอยู่อะห้ามแบบ ห้ามไอ้นี่เลยวะ
ไข่มันกระจอกเลย
เออแม่งขยะสังคมวะ อะไรวะ
เราอารมณ์หน่อย
เออแบบเอ้ยกูต้องทำไม่ได้เว้ย เอ้ยสาวเอ้ย
มึงแพ้มึงไปเรียนตูดหมานะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยยอมเรียนต้นหมา
แลกกันอ่ะก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยอุ้ยสู้ๆลุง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 อุ้ยลุง
ไข่ทีเดียวไข่
ลุงลุงทีเดียวลุงลุงลุง
แพ้มึงเรียนตูดหมานะ
เออลุงเตลูตูดหมา ลุงวินาทีเดียวเอ้ยลุงอย่าเลย
มึงแพ้ ไข่เน่านะ
ไข่เน่า อะไรนะอะไรนะ
พูดบ้าเหรอกู
อะไรบ้างครับอะไรบ้างครับผม
ก็รออะไรก็เล่นดี
มา มา คนไหนเนี่ย
เอาให้มันรู้ดีว่าเจมอ่ะเจม500